โอก็ขอแสดงความยินดีกับคุณพี่รัตนาทำดีนะคะ ลูกค้าอยู่ที่รัตนะนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ให้โอดูแลนะคะ ซึ่งคุยกับโอแบบว่าติดตามโอคือค่อนข้างนานเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ยินดีนะคะที่ให้โอได้ดูแลนะคะ คันนี้ก็จะเป็น Yaris Sport นะคะ นี่ คันนี้ของแถมก็จัดหนักจัดเต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องมองหน้า กล้องมองหลังแล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันนั่นเองนะคะ โอ้เซ็นเซอร์กะระยะกันชนด้านหลังนั่นเองนะคะ นี่ให้ลูกสาวขับกันเลยจ้า ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบาย อืม วันนี้เป็นวันฤกษ์งามยามดีนะคะ วันที่หนึ่งนะคะ เดือนหนึ่งนะคะ พศสองพันยี่สิบสี่นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ